ถ่ายนะ พี่ยาวฝาไม่ปิดอีกนะ
ดูล้อหน้าดีๆดิ เอา
ไปยืนถ่ายไกลนู่นดิ
เอาขึ้นระยะตรงไหนดีๆนะ เดี๋ยวชนป้าย
ยืนถ่ายนู่นดิ ไกลหน่อยเวลา take off ได้เห็น ถ่ายตาม take off ไม่เห็น
เฮ้ยลมลมลม เดี๋ยวก่อน
ลมมาดีเลยแหละ มาแล้ว
ออกขวาไว้ โอ้โหมึงไม่ออกขวา
ออกแล้ว
เฮ้ย เห็นท่าไม่ดีลงเลยนะ โอ้มันจืดขนาดนี้ไว้นั่นมันบอกไม่ยังไม่เร็วอีกอะ รถมา บินช้าช้าๆไปเรื่อยๆก่อน ฮะ
เล่นที่นี่ทีไรเสียว
สูงไหมเออสูงเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยรถมานะ
ถ่ายเครื่องบินดิ
มันขึ้นสูงจัด เฮ้ยดับไปแล้วนี่หว่า
เดี๋ยว
เคลียร์เคลียร์ ไปตั้งหลักไกลๆดิ เอองั้นน่ะ รันเวย์เคลียร์ นิ่งไว้ up ดีๆ
ถ่ายทันป่ะ
ทัน รันเวย์เคลียร์ มอเตอร์ไซค์ รถมา โอ้ลม เคลียร์ ไม่เคลียร์แล้วรถมาคันหนึ่งอยู่ปากทาง อีกรอบหนึ่งไปอีกรอบหนึ่ง บินเลยสายไฟไว้ก่อน รถเข้ามาสองคัน ไป standby ไว้ตรงจะแถวจะลงอ่ะ ยัง สองคันสองคัน เตรียมลงได้เตรียมลงได้เลยมันผ่านพอดี สูงไป วนกลับเลยกลับเลยลงเลย โอเคเคลียร์ เคลียร์เคลียร์ ไป ขวา โอ้เร็วขนาดนี้พอแล้วไม่ต้องเปลี่ยนมอเตอร์อย่างที่นั่นบอกแล้วนะ
เปลี่ยนแล้วไปนี่
ไปเปลี่ยนนะแม่ง เป็นเรื่อง เออดีแล้วล่ะ มันบินบนฟ้ามันก็บินเร็ว เอาไอ้ล้อใหญ่มาเปล่า ฮะ ล้อมันหน้ามันเล็กไปนะ โอ้ขนาดลงมันยังจิ้ววุดเลย
เดี๋ยวพักรีซีฟก่อน เล่นนะ
ร้อนเลย
เขา ไม่ร้อนมากก็เลยอย่างนี้แหละ
โอ้ย ปิดไงเนี่ย
เดี๋ยวนะ
มาเปิดดู พักเครื่องแล้วไปเปิดดูตรงร่มๆ